ตั้มขับรถพาปณิตาเข้าไปในโรงแรมม่านรูด ทันทีที่รถจอด เธอลงจากรถจะหนี เขาตามมาคว้าตัวไว้ทัน ลากเธอเข้าไปในห้อง ปิดประตูล็อก เธอถอยกรูดไปชิดผนังห้อง เขาพุ่งไปกระชากเสื้อเธอออก วันนี้คุณจะได้มีผัวสมใจสักที อย่า อย่าทำอะไรฉันนะ ปณิตาอ้อนวอนอย่างน่าสงสาร ตั้มไม่สนใจจับเธอเหวี่ยงลงบนเตียง ตามไปซุกไซซอกคอ เธอทั้งดิ้น ทั้งร้องไห้ ขอร้องให้เขาปล่อย อย่าทำอะไรเธอเลย เขาหยุดกึก ถอยห่าง คุณคิดว่าผมอยากได้คุณเป็นเมียจริงๆหรอ คุณนี่โชคดีนะ ที่เกิดมามีฐานะดี รูปร่าง หน้าตาดี แต่เสียดายที่จิตใจของคุณ มันโคตรสกปรกเลย คุณเอาแต่เหยียบย่ำ ดูถูกคนอื่น วันนี้คุณโดนบ้าง แล้วรู้สึกยังไง คุณค่าของคนมันไม่ได้อยู่ที่ฐานะ หรือหน้าตา แต่มันอยู่ที่นี่ ตั้มชี้ไปที่อกข้างซ้ายของตัวเอง ถ้าคุณทำใจของคุณให้สะอาด คุณไม่ต้องกลัว ว่าจะไม่มีใครรักคุณ ผมหวังว่า คุณคงจะคิดได้นะ ตั้มสั่งสอนเสร็จเดินออกจากห้อง ทิ้งให้ปณิตาร้องไห้กระซิกกระซิกอยู่อย่างนั้น อาการของปราการหนักเกินเยียวยา หมอไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้ ปพลงงมาก เมื่อหมอแจ้งว่าท่านเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวายเฉียบพลัน เนื่องจากท่านเป็นโรคหัวใจอยู่ก่อนแล้ว พึมพำว่าพ่อของเขายังแข็งแรงดีอยู่เลย หมอแสดงความเสียใจกับเขาด้วย ทางเราพยายามเต็มที่แล้ว เขาพยักหน้ารับรู้ เดินน้ำตาไหลพรากเข้าไปในห้องฉุกเฉิน เห็นร่างของท่านอยู่บนเตียงเข้าไปกุมมือไว้ มันไม่จริงใช่ไหม พ่อครับ ผมขอโทษ พ่อแค่หลับไปใช่ไหม พ่อ พ่อตื่นขึ้นมาฟังผมก่อน ผมรักพ่อ พ่อได้ยินไหม ผมรักพ่อ ปพลซบหน้ากับมือ พ่อร้องไห้ รพีพรเข้ามายืนข้างเตียง คนละฝั่งกับเขา หลับให้สบายนะคุณปราการ ฉันขอโทษที่ดูแลคุณไม่ได้ รพีพรลูบไล้ใบหน้าปราการด้วยความรัก พ่อฉันยังไม่ตาย เธอได้ยินไหม พ่อฉันยังไม่ตาย ปพลยอมรับความจริงไม่ได้ ลุกหนีออกจากห้อง อะไรที่คุณยังกังวลอยู่ ฉันจะดูแลให้ดีที่สุด ไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันจะเข้มแข็ง ฉันรักคุณนะคะ รพีพรร้องไห้โฮ โผกอดร่างไร้วิญญาณของปราการ ฉันเป็นลูกที่แย่ ฉันฆ่าพ่อตัวเอง ฉันทำให้พ่อฉันตาย แกเข้าใจไหม ฉันทำให้พ่อฉันตาย อานนท์ได้แต่ตบบ่าเขา อย่างให้กำลังใจ รพีพรตามมาสมทบ ปพลต่อว่าเธอว่าทำไมถึงไม่บอกว่าพ่อของเขาไม่สบาย เธออ้างว่าปราการไม่ให้บอก เพราะไม่อยากให้เขาไม่สบายใจ ปพลต่อว่าเธอว่าถ้าบอกกันสักคำ เรื่องแบบนี้คงไม่เกิดขึ้น ฉันขอโทษที่ไม่ได้บอกเรื่องนี้กับคุณ แต่ฉันอยากจะบอกคุณว่าคุณปราการรักคุณมากนะคะ มันสายไปแล้ว พ่อคงไม่ได้ยินในสิ่งที่ฉันอยากจะพูด ถ้าเธอไม่ปิดบังเรื่องนี้ไว้ ฉันคงมีโอกาสที่จะพูดมากกว่านี้ ปพลเริ่มโยนความผิดให้คนอื่นเหมือนเคย อานนท์ขอร้องให้เขาพอได้แล้ว รพีพรเองก็เสียใจไม่แพ้เขาเช่นกัน ปพลเบือนหน้าหนีไปทางอื่น อยากร้องไห้แต่ไม่อยากให้ใครเห็น รพีพรมองปพลที่เบือนหน้าหนีอย่างไม่พอใจนัก ขอให้เขาลองมองย้อนกลับไปที่ตัวเอง แล้วก็เลิกโทษคนอื่นสักที การที่พ่อของเขาตาย เขายังโทษคนอื่น จะต้องสูญเสียอีกแค่ไหน เขาถึงจะสำนึกได้ เอาล่ะ คุณก็เป็นแบบนี้ ฉันเข้าใจ เพราะคงไม่มีใครเปลี่ยนคุณได้ ไปคิดดูดีๆ ว่าคุณจะเอายังไงต่อกับชีวิต จะนั่งโทษคนอื่น หรือทำอะไรดีๆ เพื่อคนที่ยังอยู่ เพราะไม่งั้น คุณอาจจะต้องเสียคนที่คุณรักไปอีกคน พูดจบรพีพรเดินจากไปทั้งน้ำตา ปพลนึกถึงปานตะวันขึ้นมาก็น่าเครียด อานนท์เตือนเขาให้ไปดูเธอหน่อย ฉันกลัว กลัวว่าปานจะปฏิเสธฉัน แล้วก็ทิ้งฉันไปอีกคน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แกต้องผ่านมันไปให้ได้ ฉันจะอยู่ข้างๆแก อานนท์ตบไหล่เขาอย่างเป็นกำลังใจให้ ขณะที่ปพลกับรพีพรเสียใจกับการจากไปของปราการ นันทิตากับนั่งดื่มไวน์ฉลองให้กับการตายของเขา แถมยังสุขใจมากขึ้น เมื่อรู้ว่าปานตะวันแท้ง สวยเห็นเจ้านายมีความสุขกับการตายของคนอื่นถึงกับขวัญผวา ปัทมาที่เฝ้าไข้ปานตะวันเห็นปพลเข้ามาในห้องพักฟื้นผู้ป่วย ไล่ตะเพิดไปให้พ้น ที่พี่ปานเป็นแบบนี้ก็เพราะเขายังมีหน้ามาอีก เขาขอร้องขอให้เขาได้คุยกับปานตะวันหน่อย ทั้งปัทมารพีพร และจันทนี หันมองเจ้าตัว จะว่ายังไง ปานตะวันในสภาพอิดโรย หันไปบอกรพีพร แม่พรคะ หนูอยากคุยกับเขา รพีพรพยักหน้ารับคำ ก่อนเดินนำคนอื่นๆ ออกจากห้อง เมื่อได้อยู่กันตามลำพัง ปพลเดินมาจับมือปานตะวันไว้ ขอให้ยกโทษให้ เขาไม่อยากเสียใครไปอีก เธอตัดสินใจเด็ดขาดว่าไม่ต้องการเขาในชีวิตอีก เขาคือความเจ็บปวดของเธอ จึงอยากตัดความเจ็บปวดนั้นทิ้ง ไม่นะ ผมรักคุณ รักลูก เรายังมีลูกนะปาน ผมสัญญา ผมจะดูแลครอบครัวของเราให้ดีที่สุด ผมไม่อยากให้ลูกเป็นเหมือนผม ลูกของเราต้องเป็นเด็กที่มีความสุข มีทั้งพ่อ ทั้งแม่ ปพลพยายามเกลี้ยกล่อมเธอทั้งน้ำตา คุณจำที่คุณพูดได้ใช่ไหม คุณทำดีกับฉัน เพราะฉันท้องลูกของคุณ ตอนนี้คุณไม่ต้องทำดีกับฉันอีกแล้ว ลูกไม่อยู่กับเราแล้ว คุณได้ยินไหม ลูกไม่อยู่กับเราแล้ว คุณกับฉันเป็นอิสระต่อกัน ไม่จริง คุณโกหก คุณอย่าแกล้งผมแบบนี้สิปาน คุณจะโกรธจะเกลียดผมยังไงก็ได้ แต่อย่าทิ้งผมไว้คนเดียวแบบนี้นะ ผมขอร้องนะปาน ผมไม่มีใครแล้วจริงๆ ปพลกุมมือปานตะวันไว้แน่น เหมือนเป็นที่ยึดเหนี่ยวสุดท้าย เธอดึงมือเขาออก ไล่ให้กลับไปดูแลปณิตากับลูกของเขา ปณิตาท้องลูกของเขา ดังนั้นเขาต้องรับผิดชอบ และมีความสุขกับครอบครัวของเขา ปพลไม่เข้าใจว่าเธอพูดเรื่องอะไร แต่ยืนยันหนักแน่นว่า นี้ไม่มีทางท้องกับผม ไม่มีทาง ผมรักคุณนะปาน ผมรักคุณ เราเริ่มกันใหม่ได้นะปาน ให้โอกาสผมนะ ฉันเจ็บมาพอแล้ว ฉันสูญเสียสิ่งที่ไม่ควรจะเสีย เพราะแม่ของคุณ ฉันจะไม่ยอมให้ใครทำร้ายฉันอีก สักวันหนึ่ง คุณจะลืมทุกอย่างได้เอง และฉันจะลืมทุกอย่างที่เกี่ยวกับคุณ ปานตะวันถอดแหวนแต่งงานในมือตัวเองออก วางมันบนมือปพล ขอร้องให้เขาไปจากชีวิตเธอ เขามองแหวนในมือด้วยน้ำตานองหน้า ในเมื่อเป็นความต้องการของเธอ เขาตัดสินใจเดินจากไป คันเขาไปพ้นแล้ว ปานตะวันปล่อยโฮ พลางจับท้องตัวเอง อีกมุมหนึ่งของโรงพยาบาล ปัทมา อานนท์ กับจันทนี และรพีพรนั่งคุยกันอยู่ อานนท์ตกใจเมื่อรู้จากปัทมาว่าปานตะวันแท้ง หันไปถามรพีพรว่าจริงหรือ ท่านอึกอักไม่ยอมตอบ เขาจึงไปถามจันทนีแทน อืม จันทนีตอบแบบไม่เต็มปาก แถมยังมองรพีพร เหมือนมีลับลมคมในกัน อานนท์มัวแต่เป็นห่วงความรู้สึกของเพื่อนรัก ว่าถ้ารู้เรื่องนี้จะเป็นยังไง ก็เลยไม่ทันสังเกตเห็น จังหวะนั้นปพลเดินผ่านมาพอดี อานนท์รีบเข้าไปถามว่าเป็นยังไงบ้าง เขาไม่ตอบอะไร ได้แต่เดินใจลอยออกไป อานนท์จะตามแต่เขายกมือห้ามไว้ จึงได้แต่มองตามเขาด้วยความสงสาร จากนั้นทั้งสี่คนกลับไปที่ห้องพักฟื้น อานนท์แสดงความเสียใจกับปานตะวันด้วยที่ต้องสูญเสียลูก รพีพรถามเธอว่าตัดสินใจถูกแล้วใช่ไหมที่ทำแบบนี้ เธอพยักหน้ารับคำ จันทนีสงสารปพลที่พ่อก็ตายแถมยังต้องมารู้ว่าเมียแท้งลูกอีก ปานตะวันจะไม่เห็นใจเขาบ้างเลยหรือ ปัทมาโวย แม่จะต้องไปเห็นใจเขาทำไม ควรจะต้องสงสารพี่ปานมากกว่า เพราะเสียลูกไปทั้งคน ถ้าเขายังรังเกียจแม่พร แล้วคุณนันยังไม่ยอมรับปาน มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอกจ้ะแม่ ยิ่งจบเร็ว มันก็จะได้หายเจ็บเร็วขึ้น เสร็จเรื่องคุณพ่อแล้ว แม่พรพาปานไปจากที่นี่นะคะ ถ้าปานยังอยู่ที่นี่ คุณปพลก็คงวุ่นวายไม่เลิก จ้ะ รพีพรลูบหัวปานตะวันด้วยความสงสารจับใจ พิธีศพปราการจัดถึงวันสุดท้ายแล้ว นันทิตายังไม่มีทีท่าจะไปร่วมงานทั้งที่ปพลพยายามชวน ท่านอ้างว่า ถึงไปก็ไม่ได้ทำให้ปราการฟื้น เลยไม่รู้จะไปทำไม แล้วถามเขาเรื่องพินัยกรรม ทนายของปราการว่ายังไงบ้าง ผมไม่ทราบครับ ไม่รู้ได้ยังไง เดี๋ยวนางพวกนั้นก็ได้ชุบมือเปิบไปหมดหรอก ผมไม่มีเวลาคิดเรื่องนี้หรอกครับคุณแม่ ที่ผ่านมามันก็แย่มามากพอแล้ว อโหสิให้กันเถอะครับ อย่าบอกนะว่าลูกจะโหสิ ให้กับนางเมียชั้นต่ำของพ่อแกด้วย เนื่องจากปราการนับถือศาสนาคริสต์ ร่างของท่านจึงถูกนำไปฝังยังสุสาน รพีพรที่มีจันทนีคอยประคอง นำดอกไม้ไปวางที่หลุมศพ เป็นรายแรก ปพลตามเข้าไปเป็นรายที่สอง และถือโอกาสนี้ขอโทษต่อหน้าหลุมศพพ่อ สำหรับทุกอย่างที่เกิดขึ้น แล้วบอกรักท่าน อานนท์เข้ามาปลอบ ปณิตาจัดแจงเข้ามาเกาะแขน หวังจะปลอบเขาเช่นกัน เขาดึงมือเธอออก เดินไปหารพีพรที่ยืนร้องไห้อยู่ ถามว่าปานตะวันเป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นแล้วค่ะ ปพลพยักหน้ารับรู้ เดินแยกออกไปโดยมีปณิตาตามติด ปัทมาเห็นแล้วอดหมั่นไส้ไม่ได้ แขวะเธอว่าเกาะติดปพลเหมือนปลิงไม่มีผิด แต่ดูไปแล้วก็เหมาะสมกันดี เหมือนผีเน่ากับโรงผุ จังหวะนั้นตีโทรมาหา เธอเดินเลี่ยงไปรับสาย ตีจะโทรมาแจ้งว่า คืนนี้มีข่าวว่าทวีศักดิ์จะมาที่สำนักงาน เธอถามว่าบอกเรื่องนี้กับนิรุตหรือยัง เขายังไม่ได้บอก แต่โทรมาบอกเธอก่อน เธอเอดเสียงเขียวว่าเธอไม่ใช่ตำรวจ เออเออ เดี๋ยวพี่โทรบอก ตามนั้น เดี๋ยวฉันจะออกไปด้วย ปัทมาวางสายเสร็จ เดินกลับมาบอกแม่ว่าขอตัวไปทำธุระก่อน จันทนีซักจะไปไหน เธอขอร้องแม่ไม่ต้องรู้สักเรื่องจะได้ไหม แล้วเดินลิ่วออกไป อานนท์เห็นท่าทางแปลกๆของเธอ จัดแจงเดินตามจนทัน ถามว่าจะไปไหน เมื่อครู่มีใครโทรมา เธออึกอักไม่รู้จะตอบยังไง เขาคาดคั้นจนเธอยอมเปิดปาก ว่าเมื่อครู่พี่ตีโทรมาบอกว่า ทวีศักดิ์จะไปที่สำนักงานคืนนี้ มีการขนยาเสพติดล็อตใหญ่ เขาสงสัยแล้วเธอไปเกี่ยวอะไรด้วย นี่เป็นเรื่องของตำรวจ ฉันก็อยากไปช่วย แล้วก็จะให้ตำรวจมาจัดการนางคุณนายแก้แค้นให้พี่ปาน ไปกันใหญ่แล้วคุณ ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น อยู่เฉยๆ ให้ตำรวจเขาจัดการไป ปัทมายืนยันจะไป อานนท์ไม่เห็นด้วย ตอนนี้เรื่องยังยุ่งไม่พออีกหรือ อีกอย่างถ้าเธอไปก็จะเป็นภาระให้ตำรวจเปล่าๆ แถมยังเสี่ยงอันตรายอีกด้วย ปัทมามองเขายิ้มยิ้ม อานนท์สงสัยว่ายิ้มทำไม ห่วงฉันเหรอ มันก็เป็นธรรมดาของคนรู้จักกัน มันก็ต้องเป็นห่วงทั้งนั้นแหละ อานนท์ว่าแล้วลากแขนปัทมากลับ เธอมองมือเขาที่จับแขนตัวเอง แล้วยิ้มมีความสุข
ฟังเรื่องย่อละครก่อนใครได้ที่ช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน